อ๋อเรื่องคดีแบงค์เลสเตอร์ใช่ไหมครับคือผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ น้องแบงค์เลสเตอร์ด้วยนะครับโดยเฉพาะดวงวิญญาณของน้องแบงค์เนี่ยขอให้หนูไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะ หนูกตัญญูรู้คุณหนูกตัญญูรู้คุณแต่คนที่เอาหนูไปทำคอนเทนต์เพื่อหวังประโยชน์ทางการเงินอย่างเดียวอย่างเงี้ยถือว่ามีความประพฤติที่แย่มากรู้ว่าน้องเขาเป็นคน ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ไอ้คนไปทำมันไม่ได้คิดอะไรเลยมันไปสร้างคอนเทนต์เพื่อจะเรียกยอดไลค์ยอดวิวเรียกยอดเงินอย่างเดียวเลยนะฮะผมก็ประสานไปทางผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับว่าให้ทำการจับกุมเลยไอ้แก๊งเนี้ยมันเอาคนไปทรมานศักดิ์ศรีย่ำยีความเป็นมนุษย์นะครับ ข้อหาไหนแจ้งได้ก็แจ้งไปเลยนะครับมันมันไม่ไหวครับเอาน้องเขาไปทำอย่างนั้นนะครับมา ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งข้อหาอะไรนะครับไม่รู้ว่าทางตำรวจจะตั้งข้อหาอะไรนะฮะมันมันแย่ใช้คำว่าแย่ผมก็ไม่ได้ติดตามไอ้คอนเทนต์อะไรคือผมนี่ถ้าเกิดว่าอะไรที่ผมไม่ชอบดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่องดำช่องดำเนี่ยผมจะแตะ ค้างเขาไว้แล้วก็กดไม่ถูกใจ มันก็จะไม่ขึ้นมาที่ช่องผมเลยนะครับแต่ว่า พอมันเป็นข่าวเป็นคราวมาแล้วเนี่ยคดีของน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ย แหมเสียใจกับไอ้หนูที่มันต้องเสียชีวิตนะครับเขาถูกทรผมว่าทรมานเขานะครับทรมานเขานะครับทรมานนะครับอย่าว่าแต่คนเลยครับเอา สุนัขไปทรมานเนี่ยท่านยังถูกดำเนินคดีเลย นะครับ ท่านเอาสุนัขไปทรมานเนี่ยท่านยังถูกดำเนินคดีข้อหาทารุณสัตว์เลย แต่น้องเขาเนี่ยสติน้องเขาไม่ได้ว่าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเงินไปหลอกให้น้องเขาต้องมารับจ้างรับจ้างทำอย่างโน้นอย่างนี้ว่าน้องเขาสมัครใจเนี่ยน้องเขาวุฒิภาวะ ภูมิปัญญาเขาเนี่ยเขาไม่เต็มร้อยเนี่ยแล้วคุณเอาไปทำอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องรับผลกรรมนะ ตำรวจตั้งข้อหาอะไรได้เนี่ยตั้งข้อหาไปเลยนะครับตั้งข้อหาไปเลยนะฮะมันทำไม่นึกถึงอะไรเลยคิดจะสร้างคอนเทนต์กันอย่างเดียวเลยหวังเงินอย่างเดียวเลยเอาไปทำผมดูแค่สองคลิปผมก็ ไม่กล้าดูแล้วว่ามันทำได้ยังไงมันคนหรือสัตว์ ไปทำเขาอย่างนั้นจังไรจริงๆเลยนะครับมันไม่ได้ทำอย่างนั้นเนี่ยแค่ขอโทษเนี่ยมันทำให้ชีวิตน้องเขาเสียไปเนี่ยมันมันแย่นะมึงออกมาขอโทษก่อนที่น้องเขาจะนั่นเนี่ย มันก็ยังพอที่จะแก้ไขได้แต่นี่น้องเขาถึงกับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมึงแย่มากไอ้คนทำนี่แย่มากนะครับมันต้องจับให้ยกก๊วนยกแก๊งเลย นะครับมันไม่ได้ ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ ละเมิดสิทธิมนุษยชน ไอ้อย่างเงี้ย กรรมการสิทธิมนุษยชนเรียกร้องออกมาบ้างนะครับมันไม่ได้เป็นกระแสผมเองก็ไม่ได้มาพูดถึงแล้วครับแต่ว่ามีคนถามมาเนี่ย มันเลวมาก นะครับ เลว ไอ้คนไปทำอย่างนี้เลวมากนะครับ มันไม่ได้คือจะไปตั้งข้อหาฆ่าคนตายมันก็ ตั้งตั้งแรงไปเนี่ยถ้าพยานหลักฐานไม่ถึงเนี่ยศาลยกฟ้องเลยนะ นะครับ ศาลยกฟ้องนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะมีข้อหาอื่นนะครับ อาจจะมีข้อหาอื่นโดยเฉพาะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยครับเอาคนไปทรมานเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับไปทรมานเขานะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจถึงขั้น มีแผลเป็นติดตัวหรือรักษาพยาบาลเกินกว่ายี่สิบวัน ผมไม่รู้รายละเอียดในคดีนะครับว่าตำรวจตั้งข้อหาอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าต้องดำเนินคดี ต้องดำเนินคดีครับให้มันเข้าคุกเข้าตารางไปมันแย่ครับมันแย่สงสารนะครับน้องเขา กระเสือกกระสนหาเงินเลี้ยงยาย อะไรที่มันได้เงินเนี่ย เขาก็รับจ้าง เขาก็รับจ้างนะครับงานจะหนักจะเบาจะโดนกลั่นแกล้งเขาจะทรมานอย่างไงเนี่ย น้องเขาอยากได้เงิน ไอ้เบิร์ดวันว่างๆตัวดีเลยนะครับ ตัวดีเลย มันไม่ไหวไอ้เบิร์ดวันว่างๆมันก็ยังไม่ถึงขั้นสะเดาะเคราะห์ให้ตายตกไปตามเลยนะฮะแต่ว่าควรจะได้รับโทษจำคุกนะครับเพื่อดัดสันดานแล้วมันก็จะได้ไม่สร้างคอนเทนต์อย่างนี้เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันโลกออนไลน์มันไปเร็วไงไปสร้างอะไรกันงบเงินไม่เข้าเรื่องทะลึ่ง นะครับ แล้วก็ผมเห็นในกลุ่มแม้แต่ในกลุ่มเขาที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์กันเนี่ย เขาก็ออกไปรุมด่ามันนะไอ้เบิร์ดวันว่างๆเนี่ยโดยเฉพาะที่ผม ผมชมนะ ไอ้หลังพระนครเนี่ยหลังพระนครเนี่ยถือว่าในบรรดาคนที่เคยติดคุกติดตารางมาหลังพระนครติดคุกมาห้าครั้งนะและมีความเป็นผู้ใหญ่ออกไปห้ามออกไปแสดงความไม่พอใจไอ้เบิร์ดวันว่างๆเนี่ยนะครับที่จริงกลุ่มของพวกนี้เขาทำได้เขาไม่ต้องไปออก action ไปลุมด่าลุมหาแล้วครับเขาให้พรรคพวกแอบไปสะเดาะเคราะห์ไอ้เบิร์ดวันว่างๆได้แล้วแต่ยังมีหลายๆตัวที่ทำอย่างนี้อีกนะไอ้เน็ตไอดอลหรือ Netflix มาที่ว่าไปทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าไอ้เบิร์ดนี่มันอยู่อ๋ออยู่ในแก๊งน้ำไม่อาบใช่ไหมฮะมาเนี่ยคือผมว่าไอ้แก๊งน้ำไม่อาบเดี๋ยวพูดเรื่องแก๊งน้ำไม่อาบหน่อยนะผมเนี่ยเคยออกมาออกสื่อครั้งแรกหลังจากเกษียณผมก็เก็บเนื้อเก็บตัวผมไม่เคยออกสื่อออกโทรทัศน์อะไรไม่เคยออกมาไลฟ์สด หรือว่าทำคลิปทำอะไรเลยนะแต่ผมเห็นว่าเด็กพวกนี้มันยังอยู่ในวัยที่ สนุกสนานเฮฮาพอนัดกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวผมก็ไปสอนเด็กมันช่องอะไรก็ไม่รู้เชิญผมไปนะฮะเนื่องจากผู้ใหญ่เวลานั้นเนี่ย ผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเห็นว่าไอ้เมลายกับไอ้เสือดุสิตนี่ไม่ไหวแล้ว หัวโจก ชวนเขามาตั้งหลายปีแล้ว และสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านผู้ใหญ่เขาก็เลยขอให้ผมเนี่ยช่วยดำเนินการทีช่วยดำเนินการสะเดาะเคราะห์อ่ะผมก็บอกกับท่านผู้ใหญ่ว่ามันเด็กยังพอสอนได้นะเดี๋ยวผมลองดูก่อน นะครับ ผมก็เลยไปออกรายการนะครับกับไอ้เสือดุสิตเมลายอะไรด้วยนะเมชื่ออะไรเมลายเมลายรัชดาอะไรไม่รู้นะผมก็บอกไอ้หนูมึงเนี่ยคุมไม่ได้มึงยังเป็นหัวหน้าฝูงเป็นจ่าฝูงไม่ได้ มึงทำได้แค่นัดเขาให้เฮมาเหมือนกับผมนัดว่าใครอยากจะไปทริปกับเรวัตบ้างที่สังขละ เดี๋ยวเจอกันนะครับวันนั้นแม่งก็แห่กันไปเป็นร้อยเป็นพันคันแล้วมันคุมไม่ได้ ผมบอกวันนั้นด้วย มึงรู้เหรอว่าไอ้พวกไปเนี่ยมันจะไม่นัดส่งมอบยาเสพติดกัน ท่านลองไปย้อนฟังคลิปดูครับ ผมบอกไอ้หนูมึงคุมเขาไม่ได้ และไปกันเนี่ย แม่งอาจจะนัดไปส่งมอบยาเสพติดกันก็ได้จะมีคำพูดเรื่องยาเสพติดนะครับ ตอนนี้ ปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดแก๊งน้ำไม่อาบไปอีกนะครับตอนนี้ไปกันเป็นหมื่นคันเลยมั้ง ไอ้ผบตรคนปัจจุบันเนี่ยไอ้กิติรัตน์เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เขาต้องจัดการแก๊งนี้ให้ได้เขาก็สั่งการไปที่ท่านผู้ช่วยสำราญ ผู้ช่วยสำราญพลตำรวจโทสำราญนวลมาว่า ท่านรองประจวบนะครับประจวบวงสุขด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจัดการให้หมดนะ เขาก็ค่อยๆเช็คค่อยๆแกะมันรู้ว่าใครไปบ้างไง เขาว่าแกะทางเทคนิค ผมใช้คำว่าทางเทคนิคจนกระทั่งจับยาบ้าได้ถึงสิบห้าล้านเม็ดก็อยู่ในแก๊งคุณเนี่ยอยู่ในแก๊งคุณเนี่ยตอนนี้มันก็เดือดร้อนแล้วก็ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาไอ้เมลายกับ เมียไอ้หนูเมียไอ้เมลายนะ ว่าจัดให้มีการแข่งขันในทางนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรนะ แต่ผมว่าปีหน้าจัดลำบากแล้ว ปีหน้าจัดลำบากแล้ว นะครับ เบิร์ดวันว่างๆดังดังในทางเลวสิ ดังในทางเลวมันไม่ดีแล้วลูก นะดังในทางไม่ดีนี่มัน เป็นหน้าภาคภูมิใจเลย
น้ำยังไม่มาเลยที่สั่งไปเนี่ย
ไอ้
โอนไม่ได้
ไอ้หนูนี่บอกว่าไม่เห็นไอ้หลังพระนครด่า เลย ไอ้ไอ้หนูหนูก็คงยังเป็นเด็กวัยรุ่นลูก ถ้าขู่เนี่ยนะ หน้าพวกหมาเห่า ขู่เดี๋ยวกูจะจัดการมึงเดี๋ยวกูจะไปกระทืบมึงเดี๋ยวกูจะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้นั่นน่ะหมา หมาเห่า แต่ถ้าเสือจะกัดเนี่ยเขาก็จะไม่ว่า มอง แล้วจะพูดเพราะ แล้วจะพูดเพราะ ว่าคุณทำไม่ถูกนะครับ คุณทำไม่ถูกนะครับ คุณรังแกเขานะครับ ถ้าอย่างเงี้ยแผนการแม่นรุนแรงกว่านั้นอีกมันเตรียมจะสะเดาะเคราะห์แล้ว นะครับ ถ้าขู่แรงๆอย่างเงี้ยอย่างมากก็ไปต่อยกัน ไอ้พวกไม่ขู่เนี่ย นะครับ พวกไม่ขู่เนี่ย น่ากลัว น่ากลัวกว่านะครับผมโทรศัพท์คุยกับท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมา ว่าโทรไปชื่นชมน้องเขาว่าเก่งมากเว้ยจับยาบ้าได้สิบห้าล้านเม็ดเนี่ยแก๊งน้ำไม่อาบเนี่ย นะครับเขาบอกเดี๋ยวจะกวาดให้หมดเลยท่านสำราญบอกเดี๋ยวจะกวาดให้หมดเลยมันเชื่อมโยงไปถึงใคร นะครับผมจะบอกจะเรียนท่านสำราญนะครับมันโทรศัพท์ไปถึงใครบ้างโยงมันใครเป็นเพื่อนคบกับมันน่ะยึดทรัพย์ให้หมดก่อนยึดให้ยันมอเตอร์ไซค์มันแหละนะครับยึดให้ยันมอเตอร์ไซค์มันน่ะใครมีเงินเท่าไหร่ยึดทรัพย์ให้หมดยึดเป็นโขลงเลยอาจจะยึดได้ห้าสิบคนน่ะ แก๊งเนี้ยนะฮะต้องต้องยึดก่อนนะฮะมันจะได้ต่อไปไม่กล้าคบคนชั่วเป็นมิตรไง นะครับ